สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้พบกันยามเย็นนะครับ บรรยากาศ ดีทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้อาจจะมีเมฆนะครับ ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ก็ได้แค่ทำท่าเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ หลายท่านอาจจะตากข้าวอยู่ จะได้ทำการตากต่อไปนะครับ จะได้ไม่ต้อง ระแวงหรือกลัวเรื่องฝนที่จะมานะครับทำให้ข้าวของเรานั้นต้องตากไป นานเพิ่มไปอีกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมพามาที่คอกวัว นะครับ ผลเจริญการเกษตรนะครับของเรา วัวที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นวัวรุ่น ลูกนะครับ เป็นวัวสาวแล้วก็ วัวตัวผู้ ซึ่งเป็นบรรดาลูกคอกนะครับ ในนี้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นลูกของ KF กาลิต68 KF 68 ลูกของกาลิตนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ปล่อยนะครับในลานนะครับ ก็จะเป็นแปลงหญ้าเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากให้เขาได้เดินเล่น แล้วก็เล็มหญ้าไปในตัวนะครับ จะได้ไม่เครียด ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาหารที่เราจะให้กิน นะครับ อาจจะมีข้าวโพดสับ หรือว่าอาหารข้น หรือจะเป็นฝุ่นข้าวโพด ก็ แล้วแต่เราหาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนสูตรนะครับ ผมจะเอา กากเบียร์นะครับ กับฝุ่นข้าวโพดนะครับ ในการที่จะเป็นวัตถุดิบ แทน ในส่วนของอาหารข้นนะครับที่เราให้นะครับ ก็จะมีกองฟางไว้นะครับ ให้เขากินนะครับ กิน อาจจะกินทั้งคืนนะครับ เดินเล่นกินเท่าไหนอยากเข้าคอกก็ จะให้เข้าไปนะครับ จะเปิดไว้คอกหนึ่งนะครับสำหรับ บรรดาวัว 7 ตัวเนี้ยนะครับ เป็นวัวสาว แล้วก็วัวตัวผู้นะครับ วัวหนุ่มเราก็จะให้เขาเข้าไปนอนข้างในนะครับ เป็นหนึ่งช่อง เผื่อตัวไหนอยากเข้าไปนอน ข้างในนะครับที่มี หลังคาเขาก็จะได้เข้าไปได้นะครับ ส่วนตัวไหนอยากตากน้ำค้างก็ออกมาตากน้ำค้างนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงนะครับแบบง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ของเรานะครับ วัว ราคาอาจจะไม่ดีนะครับในช่วงนี้แต่ว่า ก็ต้องปรับตัวเอานะครับ ปรับตัวเอานะครับ ไม่มีอะไรที่จะดีเสมอไปนะครับ เราต้องอาศัยช่วงจังหวะนะครับในการ ทำ กิจการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ช่างนะครับ งั้นก็ต้องมีช่วงจังหวะนะครับ ในการลงทุนในการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เพราะว่า ก็ ห่างหายมาหลายวันนะครับ ก็จะมีคอกทางนู้นด้วยนะครับเพิ่งปรับปรุงเสร็จนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีหนึ่งนะครับเพราะว่าจะทำการเชื่อมต่อ เราจะเชื่อมต่อให้เขาเดินไปคอกฝั่งนั้นได้นะครับเวลาที่ปล่อย ก็จะเดินตามช่องนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บฟางนะครับกำลัง จะทำการก่อสร้างนะครับก็จะมีโครงเหล็กเก่านะครับซึ่ง เป็นที่เลี้ยงกบเดิมนะครับก็จะ ปรับนะครับเป็นที่เก็บฟางนะครับ รองรับฟางนะครับปีนี้นะครับที่จะ ทยอยเข้ามานะครับ บางส่วนก็ขายบางส่วนก็ไว้ให้วัวในฟาร์ม เนี่ยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ส่วนที่อยู่ในคอกก็จะเป็นวัวท้องนะครับ วัวท้องวัวให้นมลูกนะครับหรือว่าวัวที่ รอ ทำการผสมนะครับ วัวสาวที่รอทำการผสม เนี่ยนะครับก็จะเป็นบรรดาลูกๆนะครับลูกคอก อันนี้ลูกพริกแดงนะครับ ไม่ใช่พริกแดง อันนี้ CY เป็นลูก KF ลูกพริกแดง ลูก ตัวไหนอีก ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับลูกของ VL ตัวหนึ่งนะครับ จะมีตัวผู้4ตัวนะครับตัวเมีย3นะครับตอนนี้ แต่ที่อยู่ในคอกนะครับก็จะมีตัวเมียอยู่3นะครับที่กำลังให้นมลูกอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีวัวน้อยเกิดใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นลูกของ KF68 นะครับเป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ ก็ ไข่ไม่แตกนะครับได้ลูกสาว <laughs> ได้ลูกชายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับที่เขาสามารถมากินน้ำได้นะครับแล้วก็ เดินเล่นนะครับบริเวณคอกนะครับเนี่ยนะครับลานที่เราจะปล่อยให้เดินเล่นนะครับ ก็เย็นแล้วนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันทักทายกันนะครับเดี๋ยวจะ พยายามที่จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับในส่วนเกี่ยวกับบัวเกี่ยวกับเกษตร หรือสินค้าภายในร้านก็สามารถมา อุดหนุนได้นะครับ ผลเจริญการเกษตรนะครับ หรือสินค้าเบ็ดเตล็ดเราก็มีหมดนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าพลาสติก มีทุกอย่างนะครับให้ท่านเลือกใช้ ก็ผ่านไปผ่านมานะครับเส้นจรพัฒน์ลำดวน ห่างจาก226นะครับ 4 กิโลเมตรนะครับ ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้ามาจากสี่แยก ถ้ามาจากลำดวนจะอยู่ซ้ายมือนะครับ อย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผลเจริญการเกษตรวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในเรื่องของอาหารนะครับ ที่ ผมมีโปรแกรมที่จะทำการขุนวัวนะครับ เราจะใช้อาหารสูตรไหนนะครับ ที่จะดีนะครับ แล้วก็วัวนั้น มี ความอ้วนหรือว่า body score ที่มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ